ต้นกล้วย3ต้น บ้านยังไม่เสร็จ ต้นกล้วย3ต้น โอ้โห โอ้ ต้นกล้วยหลายต้นเลยค่ะ ดูสิ 1 2 3 โอ้ต้นกล้วยหลายต้นเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ มีหน่อด้วยนะ นั่นค่ะ มีหน่อกล้วยด้วยอ่ะ โอ้โห เจอเห็ดผึ้งหน่อยสิ เห็ดผึ้งแน่จริงออกมา สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีหนึ่งกำลังใจนะคะ โอ้โห <laughs> เห็นดอกนี้แล้วนึกถึง ส่วนดอกที่สูงต้นสูงๆนะ มันเป็นตระกูลเดียวกับตะแบกบ้านเราน้อง คนนึงบอกมันคือตะแบกขาว ส่วนอันที่เป็นเนี่ย ไม่แน่ใจว่าเป็นตระกูลเดียวกันกับไลลักไหม เห็นแล้วนึกถึงร้านไอติมที่อัพสเตท เนี่ยค่ะ เห็ดผึ้งชอบนะ ถ้าเป็นพื้นแบบเนี้ย เห็ดผึ้งจะชอบ ยังไม่มี เฮ้ เฮ้ อยู่ที่ไหนอะ สวัสดีสี่กำลังใจนะคะ เฮ้ แต่ไม่เป็นไร ส่งข้อความได้ มันดกมาก เราคิดว่าเขาไม่เก็บ เนี่ยเห็ดผึ้งมันชอบขึ้นสนามหน้าบ้านคน แต่วันนี้ไม่มี สวัสดี7กำลังใจนะคะ อันนี้ต้นนี้มีกลิ่นหอมนะ ต้นวูดดรอป เขาทะเลาะกันเหรอ เสียงดัง น่าจะใช่ข้างหน้านั่นนะคะ ต้นแอปเปิล อุ๊ย ไม่ต้องเห่า ไม่ต้องเห่า ไม่ต้องเห่าฉันนะ อู้ ลูก นี่ลูกอะไรรู้ไหม เนี่ยค่ะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เขาทำเล่น เขาทำเล่นๆ นึกว่าเป็นต้นนี้ อันนี้มันต้นซากุระนี่นะ โอ้ หลอก โดนเด็กหลอก นี่ไง เนี่ยค่ะ แอปเปิ้ล โอ้ ดูสิ เชื่อไหม เขาไม่กิน ถ้าเจอเจ้าของจะขอ เขาไม่กินค่ะ โอ้ย อยากได้จังเลย อยากขอจังเลย ลูกใหญ่ด้วย เขาปลูก แต่เขาไม่กิน แล้วมันก็จะมีจุดอยู่แบบนี้ เพราะว่าไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง โอ้โห โอ้ย อยากได้จังเลยอะ โอ้โห ดู อันนี้เป็นนั่นน่ะ พันธุ์อะไรนะ นึกไม่ออก ต้นเดียวแต่มีสองพันธุ์มันต้องเป็นทาบกิ่ง อาจจะไม่ใช่ก็ได้ค่ะ โอ้โหอยากได้จัง เขาไม่เก็บ เขาไม่เก็บ เขาจะ อีกสักประมาณไม่นานมันก็จะร่วง ร่วงแล้วเขาก็เกลื่อนสนามนะ ต้นมันเตี้ยมากค่ะ เฮ้ย อยากได้จังเลยอะ แล้วกินได้แล้วด้วย เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไป upstate ได้แล้วนะเนี่ย นี่ค่ะ กินได้แล้ว แต่ลูกยังเล็กๆอยู่ก็มี โอ้โห ว้าว โอ้โห แอปเปิล a lot ดู สวยมาก ดูดิ ป้าอยากกินน่ะ อยากได้จริงๆ โหย เขาไม่เก็บ โอ้โห ทำไง อยากได้จัง ถ้าจะแอบเด็ดสักลูกป้าก็ไม่กล้า ดูสิ ลูกโตกว่ากำปั้นป้าเลยนะเนี่ยค่ะ อือหือ คนที่ป้าตะโกนคุยเมื่อกี้ โอ้โห ดูลูกนั้น อ๋อ มันพันธุ์เดียวกันนะคะ อุ้ย อุ้ย ดูช่อนั้นสิ ดูช่อนี้ โอ้ย อยากได้จังเลย อยากได้จังเลย แล้วทายได้เลย 1,000,000%เขาไม่กิน เขาไม่กินจริงๆ ถึงจะเก็บไปทำพาย เขาก็ไม่ทำ เขาก็ไม่ทำ โอ้โห สวยมาก